นิทานก้อมเรื่องเจ๊กมนต์พระ เรื่องนี้ก็ กล่าวถึงพ่อใหญ่เจ๊กแล้วแล้วก็เป็นคนจีนอีหลีนั่นละ ยับย้ายใส่สวย เพิ่นฮักเมืองไทยเนาะก็เลยมาทำมาหากินค้าขายอยู่เมืองไทยนี่ล่ะมาอยู่กับมาอยู่บ้านนอกตามทุนตามฮ้อนเรามีนั่นล่ะ อีหมวยลูล่างขาเลยว่าเบิ่งลีลีว่าอย่าให้ของมาลักของงา แม่งลีลีเด็กน้อยมาหลอยเก่งนะ แล้วก็ให้ในดอกลูกสาวน้อยเพิ่นได้ลูกย่ำเท่า ก็ว่าได้เรียนหนังสือดอกจบแต่ภาคบังคับนั่นล่ะออกมาขายของซอยพ่อใหญ่เจ๊กนี่ล่ะ ก็ได้ย้อนอยู่ตัวล่ะเมาแล้วก็เลยเมานอนสอนง่ายกำลังเป็นสาวสิรีดนี่ล่ะสาวสำหน่อยนมตุ้มพระกำลุดอยากไรยังเรียกเอาโลกแล้วสบายต้องสบายเลย อีหมวยเขาไปอยู่ในบ้างแล้ว จักยังหยังดอก ไล่ออกไล่เข่าอยู่สั่งให้มังอายุในบ้างนะอย่าออกมานะอย่าออกมาพวกไส้มั่งมาหลายนะ เราหวงลูกสาวเราขันผู้ไส้ว่านาล้านแน่แล้วก็ที่ไล่ลูกสาวเราเขาลังบ้านโลด จ้าลูกสาวซบตากับผู้เบาก็ไหนบ่ เขาไปนั่งลีลีอย่าออกมาส่องพ่อว่าไฟไว้ไม่สวกตาเอาลี่มาเถอะ เอายังนะ ตามสบายเลยหาเรียกซื้อเรียกงานได้เลยมียังเรียกว่าเขามาเรียกที่เรียกหาเบิ้งได้เลยของไหลให้มือเนี่ยของลงไหลมือเนี่ย เตี้ยไปเล่นได้บ่ท่านนะไปเล่นว่าไรเขาไปได้บ้างยังเดียวบ่ไล่ว่าไรมือเนี่ยของไหล ไปอยู่หลังบางน้ำอาม่าไปอุ้ยคักขนาดแล้วพ่อใหญ่เจ๊กว่าดิแล้วหวงลูกสาว เราก็ทำมาหากินอยู่น้ำไทยบ้านนั่นล่ะแม่นมาอยู่บ้านนี่ว่าท่านดนแล้วก็พยายามเรียนรู้พบปะผู้คน บ้านนี่เราก็เข้ามาแล้วมากินเหล้าพร้อมแล้วพ่อใหญ่เจ๊กนี่หมู่พวกก็หลายขึ้นหลายขึ้นแล้วบ้านเนี่ยก็มาอยู่บ้านใหม่ก็เจ้าก็บอกจัดงานเอานิมนต์พระมาสันเขาสันน้ำอยู่เฮียนแล้วบ้านนี่ เราก็เลยปรึกษาไทยบ้านไทยซองนั่นละเขาเจ้าก็ให้การแนะนำดีดอก ว่าสิเฮ็ดบุญเฮ็ดงานต้องเฮ็ดขันดอกไม้ไปมนต์พระก่อนขั้นแรกนะ มนต์พระมาสันเขาเฮียนนี่ละ อีหมวยขายของลีๆนะท่านเราบอกลูกเราเราก็คุยกันคุยงานอยู่เนาะไทยบ้านก็บอกให้ฟังแล้ว ไอ้ขันดอกไม้แล้วก็ไปวัดแล้วไปนิมนต์พระเอาไปให้วัดนั่นละ เก็บดอกไม้ไปตั้งแต่บ้านเฮาเลยนะไปเพิ่นว่าอีหมวยไปเก็บดอกไม้ให้จ้านะ เอาดอกไม้ดอกงามๆนะสีขาวนะ เก็บดอกไม้ใส่ดอกไม้ข้างหัวมาอึกอยากยังอยู่นี่ดอกไม้อ่ะ ได้ดอกไม้แล้วเราก็มาแต่งใส่ขันใส่จานแล้วว่านี่สิไปวัดไปว่าเนาะไปมนต์พระ มนต์ก่อนคำเพิ่นว่าแนะนำไปท่านเพิ่นสิจำวัดก่อนที่เขานอนก่อน ได้ขันดอกไม้ก็อย่าใส่หน้าพระมาเลยเนาะ พระอย่าใส่หน้าพระเนี่ยแล้วก็ซองหาแล้ววะเนี่ยฮะเงี้ยหลายหลังแถเนาะเฮี้ยงพระเนี่ยนั่นโดนเติบนิดหน่อยก็ย่างมาพอดีฮะพอดีเลยล่ะเฮี้ยงพระพระอยู่บ่ อยู่พุ่นอ๋ออยู่พุ่งว่ะฮะเดี๋ยวไปหาเพิ่งก่อน ไม่หยังเนาะบาทนี่ <laughs> นี่หน่อยคิดนะ หลวงพ่อกับเบิ้งอยู่เด้เห็นได้บาทยางมาผลหลังอ่ะ มาแนวไหนเนาะบาทนี่ฮะ ไปไหนเนาะพระนี่เนาะไปไหนเนาะมั่งเหงเลยมา <laughs> นี่หน่อยกระจอบเบิ้งก็แล้วน่าสนใจนะ ฮะว้าอยู่ตันหยาว่านึกว่าสิบ่อยู่แม่ท่านไว้นั่งลงทำไม มาหาพระหาเจ้าก็นั่งลงซะก่อนตัว นั่งลงดีๆนั่งลงนะนั่งขึงมาอะไรบอกฮะ เฮ็ดจังไรบากลองพ่อเอาขังดอกไม้ว่างไว้หันละกราบลงว่าเนี่ยหลวงพ่อบอกเนาะโอ้ก็บอกยากอยู่เลยล่ะเนาะแล้วก็เข่งสู่มาหลายเติบแล้วนะกราบกราบลากราบเลยกราบสาธุสามครั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อ้าวมายังละบาทนี่วะมาบอกเลยอ่ะมีธุระอีหยังละโยม มือเอิงไปกินข้าวบังวะนะบังวะกินข้าวบังวะนะ บาทนี่คือว่าจังซั่นเนาะบาทนี่ มือเอิงว่าที่ให้แนวกินให้กินอยู่บางว่าอะไรคงกันไรมือเอิงอ่ะโอ้ยกินก็กินท่อนตัว งาบ่แมงจังว่าว่างนะมาบอกงามาเอิงไปกินข้าวว่างอ้วนนะมือเอิงอ่ะบางอ้วนนี่กับข้าวให้กับข้าวให้กิน โอ้ยมันบ่แม่นจังซั่นโอ้ยแมงละเนาะมือเอิงแมงอีหลีว่าบ่ตัวหรอกนะโอ้ยฟังก่อนแน่ มาฮอดสิมาเอิ้นพระไปกินข้าวจังใด ก็ต้องบอกว่ามานิมนต์ นิมนต์โอ้ยว่าลืมตอนเนี่ยต้องว่า มานิมนต์หลวงพ่อไปสันเขามื้ออื่นเช้า เขามาหาพระหาเจ้าเขามากะกราบกราบแล้วก็จังบอกว่ามานิมนต์ไปสันเขาอยู่บ้าน ถ้าเพิ่นรับขันดอกไม้ก็แสดงว่าเพิ่นไปให้รับนิมนต์นี่หยังมาฮอดแล้วว่าเอานี่ขันไปกินข้าวบ้านอ้วเด้อว่าติแม่ พอแล้วก็บอกก็สอนอบรมไปนั่นแหละ ก็ฮู้อยู่ว่าพ่อใหญ่เจ๊กนี่เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนมาอยู่บ้านมาอยู่แจมเขาเจ้า ขอโทษนะสาธุสาธุหลวงพ่อมืออึ้งอย่าลืมเด้อล่ะ บ่ลืมดอกบ่ลืมดอกเอามาว่านี่ขันดอกไม้มาถวายอ้าวขันถวายหลวงพ่อ สาธุถวาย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  แล้วว่าขอตัวเมียได้บากแหหลวงพ่อละขอตัวกลับบ้างไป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 โอ้ยเนาะ จะแม่นบ่ฮู้บ่อยากคักเนาะเอาคอยเฮียนคอยศึกษาไปถามพี่ถามน้องเบิ่งนั่นละ กลับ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 โอ้เจ้านี่ก็เลยเนาะอ่ะเมียแล้วหลวงพ่อละไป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  ไปไปอย่าเริ่มเลิกไปกินข้าวบ้างกว่าปะนะห่วยไปก็มาเว้าดูเถอะเจ้าเดียวปะนะ โอ้ย พอดีเลยเดี๋ยว มึงไปกินข้าวว่างกว่านะไปกับพ่อมึงนะเข้าใจปะไปกินข้าวว่างกว่าแล้วอ้วเอาขนมให้เยอะๆนะหลายๆเลย โอ้ เบิ่งแล้วก็พ่ออยากอุกอยู่แล้วหลวงพ่อก็นะ เฮ้เดี๋ยว เมื่อเนี่ยเอากับโบเล็กนะกับโบเล็กไงๆนะดำๆนะเอาไปละหลายนะเอาไปใส่ขนมนะว่าที่ให้ขนมเต็มเลยนะ เฮ้สบายมาเอื้อกแนวอยู่แนวกิน อื่นบาทว่ากับโปเล็กพะนะเงินเจ๊กเด้บาท พ่อใหญ่เจ๊กกับเมียบ้านน้อยเจ้าเห็นพี่บ้ามามุ่นพาวองหันเห็นอยู่ครับมื้ออื่นบ่ได้ไปบิณฑบาตเด้อไปสันเขาในบ้านครับจบนิทานเรื่องเจ๊กมนต์พระ